เลือกครับ วันนี้ไปกันที่สนาม กีฬามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการเยือนของปากช่อง เอส ซี เค ครับ ส่วนการบรรยายวันนี้มีผมพัฒนะบุญยธารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ เกมเริ่มครับมาดูกันว่า เก้าสิบ นาทีทวีวัฒนาจะทำได้ดีแค่ไหนครับ ยังไม่ง่ายนะครับตอนนี้นะครับ บอลเล่นสั้นครับจากเตมงนพเก้าเปิดมาได้โค้งนี้แล้วหนึ่งศูนย์เลยครับเอาครับ ทวีวัฒนาได้ประตูขึ้นนำไปแล้วครับ นับหนึ่งให้กับทางทวีวัฒนาขึ้นนำแล้วครับในนาทีที่สิบสองครับ ลูกนี้บอลตกพื้น นั่นนั่นเปิดเข้าในมาเอาลื่นแล้วลูโล่งๆแย่งกันยิงลูกนี้ได้เลยครับโอ้โหสองศูนย์ครับ เหมือนจะแย่งกันยิงไปแล้วครับ ลามิโลครับ ตรงนี้วางยามาบอลตกพื้นนพเก้าหลุดเดียวหลุดเดียวทำอะไรทำครับทำอะไรทำเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ก็นิ่มๆครับสามศูนย์เลยครับ โอ้โหก่อนถึงหมดเวลาครึ่งแรกครับ ของ นพเก้าดำรงไทยครับ เกี่ยวหลบทั้งกองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูยิงนิ่มๆเข้าไปเลยครับสามศูนย์ครับเกมนี้ทวีวัฒนา จิรายุทธโดนเข้าจากด้านหลังไม่มีเสียงนกหวีดครับเล่นต่อครับจักริดไหลตามช่องมาธรรมนูญแตะหลบมาแล้วผู้ผู้เสียยังไงครับ จุดจุดโทษครับเป็นลูกจุดโทษครับแม่ดูครับ ใครจะนิ่งกว่ากัน สิทธิชัยวิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับอาครับ ไล่มา หนึ่งต่อสามครับ วางข้างหน้า ดักได้อยู่ครับแม่แต่บอลจะเข้าทางลามิโลเกี่ยวติดเกี่ยวติดเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหสี่หนึ่งครับแม่ แล้วผู้ตัดสินก็บอกนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นนั้นว่าทวีวัฒนาทำได้ครับ